ครับแม่โอ
สวัสดีค่ะลู้กโอ้ยนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เอา
ยครับผมขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อที่เป็น
ป้าด
โอ้หลวงพ่อหลวงไส้ให้ลูกประสบความสำเร็จจนฮอดมื้อนี้จำได้เมื่อ10 ล้านวิวแรกแม่ก็มาให้กำลังใจมาร่วมงานฉลอง
ครับ
10 ล้านวิว
ครับโอ้ ขนหัวลุกขนหัวลุกเลย
เออครับตอนนั้นหลังจากนั้นก็บอกว่าคันฮอด100 ล้านก็สิได้เอาสาวน้อยมาก็ได้มาฮอดมื้อนี้อีหลีดีใจแฮงแม่
เออ ฮอดมือนี่ฮอดมือนี่เป็นความจริงเลยแม่นบ่
ครับครับผม
ป้าดเอาคุณแม่ดีใจนำเด้
ครับแม่ขอบคุณครับ
อ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำได้
ครับ ครับ
ป้าด
อ่ะเอาไม้มาได้เลย
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาตัวนี้แม่โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วคักแล้วคักแล้วคุณจอนนี่มือปราบ
เป็นยังไง
เป็นงานเล่าพอดีค่ะพี่น้องค่ะ งานเล่าพอดี
เอาแก้วมาใส่แก้วหมดแล้ว
คุณจอนนี่ ไปแล้วนุ่มโจเอิ้นไปหยังเนาะบัดนี้
อันนี้เอาอย่าง
นุ่มโจไปเอาแก้วคือสิเหมิด
ก็ยังว่า
โอ้ยไปหาทางนอกเด้อบัดนี้ วันนี้แม่ได้เอาไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อมันเหลืออยู่แถวครึ่งมีแต่คนมาซื้อน้ำแข็งเปล่า
พวกรถจอดหาหมองจอดอยู่ร้านจอดรถ
โอ้ยตายแล้ว
เต็มเลย
ก็ไปซื้อหาซื้อข้างนอกอ่ะ
เหลืออยู่แถว
ซอยได้หน่อยจอดรถเลย
เพิ่นกำลังคุยกันพี่น้องกับนุ่มโจ
เอ้า
กับเสียนนท์ ป้าดแล้วดีใจแล้วดีใจเบิ่งบ่ธรรมดาเด้
แม่น้ำเปล่าสองขวดเลยจ้ะ
นางดีใจนางบ่ธรรมดาเด้ เขากำลังคุยกันคุยงานกันเอา
นี่ไปหาข้างนอกมีคนขายให้บ่เนาะ
โอ้ย
เลยครับพี่น้องว่าหาแค่ รถมองจอด10 กว่าไร่เป็นบ่มีหมองจอดเลย คนกำลังอังเขา
ดีใจน้ำจอนนี่มือปราบ
แม่น้ำเปล่าสิ
แม่นบอก บ่ได้เบิ่งเลยวิวาเบิ่งโทรศัพท์บ่ได้หยังเลย
แม่ขอหลอดน้ำหน่อยด้วยจ้ะ
แล่นจัดแจงสถานที่ดูแลบริหารคน
เอาติล่ะ
เราไปบนไว้บัดนี้เราก็เลย ประสบความสำเร็จ ได้100 ล้านวิวพะนะพี่น้อง ประสบความสำเร็จมาจริงๆ
40
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตก็เลยจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมามื้อนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว คุยกันบ่ทันได้แล้วซ้ำ นุ่มโจก็เลยเอิ้นไป <laughs> จอนนี่มือปราบเป็นผู้ใหญ่ วันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
ไม่เหนียวหยังไปแน่ กาแฟกับหยัง
อันเดียวเสีย
แล้วตอนที่แรกมาเอาหยัง
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้องค่ะ
ให้ไม่ใช่ไก่ปะไก่ได้ดีไม่ใช่ไก่10 บาทน้ำเปล่านะ เออ
40 55 บาท 15 ตอน5
เสี่ยนนท์
ครับแม่
ขีดจักขีดก่อ
สวัสดีครับ
ขีดจักขีดก่อ
สี่
สี่ขีดขีดแบบไหนขีดให้เบิ่งดู
<laughs> เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวอีบอกแม่เดี๋ยวอีบอกหน้าขีดแม่เขาได้อยุ่นบ่แต่ผมเฮ็ดให้เพื่อพุ่น
เออ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดขีดแบบใดซั่นเดะ
ขีดโฆษณาครับ
ขีดโฆษณาขีดแบบ
พี่น้องรับชมคลิปแล้วครับก็เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิป โดยไม่กดข้ามโฆษณา
เออ
ครับ ที่เป็นคลิป ช่องคุณแม่ช่องใดก็ทางให้เบิ่งโฆษณาให้นำเนี่ย
โอ๊ย
พอได้ค่าปลาทู
คนเบิ่งอัน คนเบิ่งเท่าใดก็อันคนติดตามแสนกว่า
ครับ
แสนกว่า เดี๋ยวนี้เดะ
แม่เฮ็ดคู่มือบ่ล่ะ
<laughs> ก็เฮ็ดอยู่มื้อละ2คลิป3คลิป4คลิป 5คลิป
ครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีคนเบิ่งดอกเพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งช่องหลักเบิด บ่มีคนครบ <laughs>
<laughs>
เพิ่นเบิ่งช่องเสี่ยนนท์หมดเนาะ
โอ้ย
ไปเบิ่งช่องเสี่ยนนท์กับช่องหลักเบิดมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
ครับ
คุณแม่ก็เลยยอดตกบ่มีผู้เบิ่งล่ะผู้เฒ่าเนาะ
ดีใจครบรอบ
อืม
1 ปีมานุ่มโจพามานี่
อา
มื้อนั้นครบแสนซับอยู่หน้าบ้านเราพอดี
เออ
มามื้อนี้400,000คนติดตามแล้วมื้อนี้
โอ้
ครับ
ดีใจนำมืออะไร
ขอบคุณลูกชายหล่าแม่นี่แหละผู้พาเฮ็ดพาสร้างสัมปทานบ่มีมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ
เอ อ ประสบความสำเร็จอ้าว
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
ขอบคุณ พ่อสงกรานต์ขอบคุณแม่สุภาพ
เออ
เสียอย่างเดียวเสียแต่บ่มีโอกาสได้เห็นพ่อสงกรานต์
เออเลาก็ดีแล้วล่ะเลาสร้างไว้
ครับ เราก็อีเบิ่งแยงลูกเต้าอยู่นั่นล่ะ
เลาสร้างไว้เลาสร้างไว้ให้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
ครับ
คันบ่มีเลาคันบ่มีคุณแม่ก็บ่ได้มาปานนี้
ก็บ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้เนาะ
ก็ไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้
ครับ
เออก็ถือว่าเป็นบุญ
บ่ลืมบุญลืมคุณล่ะครับ
เป็นบุญวาสนาลูกเต้าก็คิดเอาหั้นล่ะ
ครับ
เอา เฮ็ดให้เราพาพ่อแม่พาสร้างพาแปลงมาก็ให้เรามีชื่อเสียงให้เรามีได้รายได้
ครับ
ให้เราได้มีอยู่มีกินได้ปลดหนี้ปลดสินน่ะ
ครับ
ก็ถือว่าบุญ
เป็นบุญเป็นจังบุญเหรอครับ
เป็นเลิศล้ำแล้ว เป็นอย่างบุญแล้ว ก็
จักเป็นไผอยู่ไสมาแต่ชัยภูมิบุญล่ะเขาไปก้นเนาะมาแต่หูใดบุ
ว้าย จักว่าอยู่ไสแหล้วแต่เสี่ยนนท์บ่เคยได้ยินจักเที่ย จักเป็นผู้จั่งใดเป็นลมเป็นแล้งอยู่แก่ใดแหล้ว
<laughs> เพิ่นเอามาชุบมา เช็ดมากวาดมาปัดมาล้างพาเฮ็ดอันนั้นอันนี้โอ้จะเป็นดีหลาย
อา อืมนั่นแหล้ว
รถก็ได้มีขี่เฮียนก็ได้มีอยู่
เดี๋ยวเนี้ก็ซื้อบ้านอีกซื้อ
มันเหลืออยู่แถวครึ่งทีนี้มันมีแต่คนมาซื้อ
คอนโดอีก 3 ล้าน4 ล้าน บ่แม่นธรรมดาแล้ว
ครับ
นะ
ถือว่าบุญบารมี
สั่น
ครับ
มาตั้งแต่ปางก่อนพุ่นล่ะเพิ่นได้มาร่วมกันได้มาสร้างมาแปลงนำกันก็
เนาะแล้วก็ไหล
ครับ
ถือว่าบุญหลายสายยาวแล้วเด้อ
ครับ
เอาคิดเอาคิดเอาแล้วแต่
ครับ
เสียท่าเลยบัด
คันเพิ่น พาเฮ็ดพาสร้างมาแล้วเฮาผู้อยู่เบื้องหลังเฮาก็ได้มีบุญ
ไหลแล้วก็ ห้องไหล
มาต่อยอดช่วยกันว่าติเฮ็ด
บารมี มาต่อยอดซอยกันได้ปานนี้
ตัดใจไหม
ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ
มันบ่ธรรมดาเด้พัฒนากันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ให้มีอยู่มีกิน ให้ลูกให้เต้าอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ทีมงานเฮาร่ำๆรวยๆไปนำกันเอา
สาธุพรคุณแม่นี่ประเสริฐสุดแล้ว
เออ เออเอาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองไปไสมาไสอยู่รอดปลอดภัยตลอดไป
<laughs> ครับ ครับ
ร่ำๆรวยๆไปด้วยกันนี่แหละ
สาธุครับสาธุครับ
เอา ขออย่างเดียวอย่าถิ่มพ่อถิ่มแม่อย่าถิ่มแม่พี่ถิ่มน้อง
ครับ ยกไว้เหนือหัวคุณพ่อแม่ครับ
เฮา นั่นล่ะ มันก็ดีแล้วอันประเสริฐแล้วล่ะ ไปไสมาไสนี่ พระอรหันต์ในบ้านก็อย่าถิ่ม
ครับ
เพิ่นว่าแม่นหยังก็ตาม เฮายกไว้เหนือหัวนับถือเพิ่นไปไสมาไสก็บ่ตาย
ครับ
มีแต่สิมีแต่สิ เจริญไปหน้า พ่อแม่ เพิ่งพาได้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยก็อย่าถิ่มเพิ่น เอาอันใดดีอันใดนั่นก็เช็ดเอาเด้อ
ครับ
เอาครับขอบคุณคร
ขอบคุณแม่ครั
บั
บ
เจริญก้าวหน้า
เอ้า โดนใครตีหัวมัน
<laughs>
เอาแบบไม่เย็น โอ้ยบักเงาะมันเอามีดมาขึ้นย่างย่างได้นี่ ไปหามีดปาดอันนี้บ่มีเด้ มันบ่มีกำลังมือเจาะได้บัดนี้
สิเริ่มแล้วพี่น้องสิเริ่มแล้ว
ใช้มีดตัด ยืมมีดไปหายจ่อยเลย
ไปต้องท่วงเด้อ บ่ท่วงบ่ได้เดะ
เดี๋ยวให้มาก่อน เอามาให้
I don't show ลำเพลิน I don't show เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
จวดแล้วจวดแล้วคลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า